สำหรับ ปรับนาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ออกมาสวยงามนะครับ เป็นอย่างจังปรับเป็นอย่างจังเอาดินหนาออกก็คือว่า ฝั่งนั่นมันต่ำนะครับฝั่งนั่นมันต่ำ และฝั่งนี้มันสูง ก็เลยเพื่อต้องการให้น้ำมันเสมอกันนะครับ จึงลอกออก ลอกส่วนนี้ออก แล้วเพื่อให้ดิน ให้มันเสมอกันนะครับแต่ว่า ฝั่งนั่นก็คือให้มัน อ่ากับฝั่งทั้งนี้ให้มันทอๆกันน้ำมันสิได้กระจายนะครับและกะ โละ ใส่กันเป็นสองไห้ จากสองไห้โละใส่กันเป็นไห้เดียวเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่กะคือ ออกมาด้วยสวยงามนะครับสวยงาม ปรับเสร็จเป็นที่เรียบร้อย สำหรับต้นกระเดานี่กะสีหันเป็นฟืนนะครับ เขาก็ได้ใส่เป็น ฟืนได้ประโยชน์อีก ต่อไปนะครับ เรียบร้อยเรียบร้อยครับท่านผู้ชมสวยงามครับ สำหรับโครงการโคกหนองนาโมเดล ตรงนี้อีกอีกทงหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่ง ให้นี่กะเฮ็ด จบเรียบร้อยสวยงามครับท่านผู้ชมสวยงามครับพอใจทั้งผู้ให้เฮ็ด และก็พอใจทั้งผู้ได้ดินเนาะท่านผู้ชมเนาะเอาสำหรับโครงการนี้กะขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ เอามาเป็นเพื่อแนวทางนะครับบ่แม่นว่าเอามาอวดโอ้เด้อ ท่านผู้ชมสวัสดีครับ